วิดีโอนี้นะครับผมมา จอด นะครับแล้วก็ยาง รั่วนะครับ ก็เลย ได้ ทดลองปั๊มลมที่ ซื้อมาจาก Shopee ด้วยแต่ว่าตามจริงผมใช้ไปหลายรอบแล้วก็คือสำหรับ กรณีฉุกเฉินแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิด อ่าล้อยางรั่วนะครับ โดนตะปูโดนน็อตเกลียวปล่อยอะไรแบบนี้นะครับนี่นะครับดูแก้มยาง ลงไปน่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ได้แล้วครับ โอเคทีนี้ ผมมา เอาอุปกรณ์ฉุกเฉินในรถกันนะครับ อ่าของผมนะครับก็จะมีเกจวัด นะครับ เกจวัดลมยางนะครับแล้วก็ สายพ่วงแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ ตัว สำคัญนะครับตัว ปั๊มลมนะครับเดี๋ยวผมวางกล้องแป๊บนึงนะครับ ปั๊ม ลม แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับตัว แทงไหมถ้าเกิดป่าเองนะครับแต่ว่าเดี๋ยววิดีโอนี้นะครับผมจะใช้แค่ปั๊มลมนะครับก็คือจะปั๊มลม ให้ขึ้นมาสักสามสิบสี่นะครับ โอเคเดี๋ยว แกะเอาปั๊มลมก่อนนะครับ ก็ นะครับ นี่ปั๊มลมนะครับขนาดประมาณ เท่าฝ่ามือนะครับ แล้วก็ จะมีสายสำหรับ พ่วงกับแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ จะมี จุกเสริมนะครับจะเป็น หัวอย่างเช่นเติมรถ พวกลูกยางนะครับหรือว่า พวกอย่างอื่นนะครับพวก เต็นท์ที่นอนที่เป็นใช้ลมนะครับ นี่เดี๋ยวผมนำเสียบเข้ากับ ที่ที่จุดบุหรี่นะผมเสียบกับที่จุดบุหรี่แล้วก็ออนสวิตช์กุญแจ โอเคเขาก็จะมี ไฟด้วยนะครับ มี นี่นะครับมีไฟ ส่องสว่างด้วยนะครับ โอเคทีนี้ ผมมาเติมลมเลยนะครับใส่เข้ากับลูกใหญ่ โอเคตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ อ่ายี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าปอนด์มองเห็นไหมครับ นี่นะครับ ยี่สิบห้าปอนด์เนี่ยผมจะ อัดขึ้นมาให้ถึงสักครึ่งหนึ่งนะครับเป็นสามสิบ สี่ปอนด์นะครับสามสิบสามหรือสามสิบสี่ปอนด์ อ่าแล้วก็ออนสวิตช์ จะเริ่ม อ่าเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนจะไม่ค่อยแน่นนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อน เหมือนจะไม่ค่อยแน่น ปรับตรงนี้ก่อน เสียบเข้าไปแบบให้สุดเลยนะครับแล้วก็ออนใหม่ ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบห้า โอเคครับ ตอนนี้ลมยางเริ่มขึ้นมาที่ประมาณสามสิบกว่าแล้วนะครับ สามสิบกว่าแล้ว หน้ายางก็เริ่มเต่งขึ้น ตอนนี้น่าจะสี่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมออฟดูแล้วก็เอาเกจมาวัดอีกทีหนึ่ง เกจวัด สี่สิบ นะครับ เยอะไป อ่าทำได้มัน แรงดันดันได้เยอะเลยนะครับ ดันได้อยู่ที่เนี่ยครับ ที่สี่สิบเนาะ เดี๋ยวผมลงมาให้เหลือสัก อ่า โอเคนะครับ อันนี้ผมลงมาเหลือ ประมาณสามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่พอดีนะครับ แล้วก็เราก็วิ่งต่อนะครับ ไป ป่ายางที่ร้านป่ายางนะครับ หรือไม่เราก็แทงไหมเองนะครับ ก็โอเคนะครับ เครื่องเล็กนะครับ แต่ว่า ใช้งานได้นะครับ